นี่เป็น ถ้ำสุกรขาตาสถานที่ สำเร็จอรหันต์ของ พระสารีบุตร เป็นสถานที่สำคัญ ที่เราควรที่จะมาบูชาสักการะที่ ท่านได้ สำเร็จ หลังจากที่ <coughs> พระสารีบุตรท่านได้ บวชมาสิบห้าวัน ก็ได้ มาอุปถาก พระพุทธเจ้าบน เขาคิชกุฎที่ถ้ำสุกรขาตาแห่งนี้ก็ได้มา มา ฟังธรรม ที่สถานที่แห่งนี้เราก็ได้ คือทำเวทนาปริคหสูตรได้ สำเร็จ <coughs> พระ อรหันต์บันทีคณกะก็ได้สำเร็จโสดาบัน ที่สถานที่แห่งนี้เรียกว่าถ้ำสุกรขาตาถ้ำคางหมู
ก็แรกเขาก็ได้แจ้งเลยนะ